สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็ได้ มานอนที่ บ้านใหม่นะครับ บ้านนอกดาวของยายสมใจนะครับ <coughs> วันแรก ก็นอนหลับสบายนะ <laughs> ครับ ก็ได้นอนหลับสบาย เดินขึ้นมาก็ทำความสะอาดนะครับวันนี้ นี่นะครับคือบ้าน ดาว ของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ป้าพรเทพคุณแม่แหม่มนะครับที่ได้ สร้างให้นะครับ บ้านสวยงามมากนะครับ นี่เป็นโรงช้างนะครับ โรงช้างของเรานะครับ นี่ ตอนนี้ยายหน่อยกำลังทำความสะอาดนะครับ
กวาดกวาดกวาด
กวาดขยะนะครับทำความสะอาด รอบๆพื้นที่ ไม่ให้สกปรกนะครับ หลังบ้านครับยายตื่นแต่เช้าเลย รดน้ำดาวเรือง นี่เป็น ดอกมะลินะครับกำลัง มีดอก รอบๆบริเวณบ้านนะครับ ก็นอนหลับฝันดีนะครับเมื่อคืนนะครับ หลับสบาย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณชาวช้าง ตกงานทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับเมื่อวานนะครับขอบคุณ ทุก กำลังใจนะครับที่ มอบให้คุณยายสมใจนะครับ
กาแฟ เป็นกาแฟให้หน่อย เอ๊ะจะบอกว่านัง ฮะ ยะไอ้จะบอกว่านัง
นะ
เราก็การพูดมันก็ได้ ใช่เลยการเป็นใจอยู่เตอ
เราก็จะเก็บขยะไปทิ้งนะครับ ทิ้งบ่อนะครับ บ่อขยะข้างนอกนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ อากาศเย็นๆนะครับแต่ตอนกลางวันนี่ ร้อนมากๆเลยนะครับ ตอนกลางวันร้อน แต่ตอนเช้าในบรรยากาศดีมากเลย
เราคือเราเนี่ยเราคือตัวหมุกเลย เนี่ยเราเนี่ย เราเนี่ย
ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกดติดตามช่องคุณยายสมใจแฟมิลี่ด้วยนะครับ
เรา อารมณ์เราอุ่นโซ่
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะครับสวัสดีนะครับ